กูว่าแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมไม้ครับวันนี้อยู่ในเกม Resident Evil 4 เหมือนเดิมนะครับนะจาก part ที่แล้ว ที่เรากระโดดหนีมาจากไอ้ลอร์ดแซดเลอร์ โอเค สมุนไพรแล้วก็เจอสีแดงโอ้โหหายาก อยากเก็บมากเลย เอาระเบิดแฟลชทิ้งไป เดี๋ยวคงต้องขายสมุนไพรเล่นซะแล้วล่ะ ปลดล็อก โอ้โหมาประท้วงอะไรกันวะเนี่ย มาประท้วงอะไรกันครับ ยิงไปแล้ว บึ้งเข้าไป มาแล้วไปแล้วไปแล้ว ของกระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็ม ทิ้งเบิดไฟ กระเป๋ากูเต็มบ่อยมาก ตาย อยากได้ของเว้ยโถ่เอ้ย ตรงนี้มีของนะครับตรงนู้นมีของในบ้าน ไหนได้วิ่งติดอะไรวะ ไหนกระสุนเปิดเลยกระสุนเยอะจัด กระสุนตอนนี้คือเยอะมากบอกเลย ปืนพกนี่คือแบบมีเป็นกระตักกระตักอะ โอเค โดด สวัสดีพ่อค้า
Welcome.
Welcome
Got some rare.
มีของใหม่มา
What are you buying?
กระเป๋ายังไม่ขายเลดไนมาแล้ว โอ้ Punisher กู อยากได้ Punisher มากๆเอาพานิ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ PUN นั่นแหละ Punisher ถ้ากดไม่ผิด ปืนยิงทะลุซอมบี้ ไม่ใช่ แบบเอามาแล้วเอามาขาย
What are you buying? <laughs>
เกรดอัปเกรดไป
Thank you. Come back anytime.
เป็ด ไปเฮ้ยลืมอะไรไปเลย แล้วหนึ่งพ่อค้า
What are you selling? Is that...
ไม่ได้ใช้
<laughs> Thank you.
มีไว้ก็เต็มกระเป๋า
Is it?
ไม่ได้ใช้
<laughs> Thank you. What are you buying?
เอา Punisher มาได้ปะเพิ่งนึกขึ้นได้ อีกสองช่อง แค่สองช่อง อะไรที่ไม่จำเป็นบ้างวะ ยานี่จำเป็น กระสุนปืนพก เยอะเกินเต็มอัตรา มานี่ก่อน
What are you selling?
เอามาทำทุนก่อน
Is <laughs> that what are you buying?
หิวเงินน่ะ
<laughs>
ต้องเข้าใจ
Thank you. What are you selling?
ซื้อเอามาแล้วก็ขาย
Ah,
แค่นั้นเอง
What are you buying?
ไม่มีอะไรหรอก เสร็จธุระไปอัลลี่ ไปกันต่อ กระสุนปืนพกอีกอะ มีเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวได้ใช้บอกเลย ถึงเวลาใช้ใช้คุ้มค่าบอกเลย ตรงนี้นะครับ ผมจะวิ่ง ผมจะไม่ยิงซอมบี้นะครับ ขัดใจใครก็ไปเล่นกันเอง กูว่าแล้ว รีบมาตรงนี้ดิ โอ้ยอีกตัวภาระ แอลลี่มาตรงนี้แอลลี่ มึงอย่าเข้าไปตรงนั้น จิบหายแล้ว แอลลี่มา มาแอลลี่แอลลี่มานี่แอลลี่ อย่างโง่ ตัวภาระจริงๆนะมึงเนี่ย แค่ยากูคนเดียวก็เปลืองพอละ ไปเข้าไปหลบ ระยะ100 หลา โป้ง มีจดหมายหลุยเซล่าและปู่คนที่3ของเขา อ่านจดหมายกันครับ ตอนนี้พวกเรายังไม่รู้ ว่าหลุยเซล่าซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แต่เหมือนว่าเขาจะใช้เส้นทางลัดที่ปู่คนที่3ของเขาใช้ล่าสัตว์เมื่อสมัยก่อน เราเชื่อว่าหลุยเซล่าน่าจะหลบซ่อนอยู่ในป่า ถ้าเกิดปู่ของเขายังมีชีวิตอยู่เราจะให้เขาพาเราไปหาหลุยเซล่า เขารู้ได้ยังไงว่ามีตัวอ่อนถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของเขา แต่ฉันว่าเขาก็สามารถที่จะจัดการตัวอ่อนก่อนที่มันจะฟักไข่ได้ เขาหลบหนีไปได้พร้อมกับของของเรา ซึ่งก่อนที่ตำรวจอเมริกันนั่นจะมาถึงซะอีก ฉันว่าเขาไม่ได้ทำแค่คนเดียวแน่ๆ เขาจะต้องมีมือที่สาม ที่เข้ามาช่วยเขา ถ้าเราจะจัดการเรื่องนี้ให้อยู่หมัด เราควรจับตัวหลุยเซล่าและรอให้ยาของเขาหมดฤทธิ์ แล้วก็ค่อยฉีดตัวอ่อนตัวใหม่เข้าไปในร่างกายของเขาอีกที ถ้าทำตามแผนการนี้เสร็จสิ้นแล้ว คนที่เป็นมือที่สามน่าจะปรากฏตัวออกมา และเขาจะต้องรับผลกรรม ที่เขาก่อไว้อย่างหนัก โอเคครับผมนะ ตอนเมื่อกี้คือแบบผมคิดไว้นะแบบในตอนแบบว่าเล่นครั้งแรกๆแบบว่าตอนเด็กๆเลยนะ ผมคิดว่าปู่ของลุยเซล่าเนี่ย เคยพ่อค้าเว้ย คิดแบบฮาๆนะเว้ย ไม่ได้คิดแบบจริงจัง คิดว่ามันเป็นปู่ คือคิดว่าไอ้พ่อค้าเนี่ยเป็นปู่ของลุยเซล่า โอเค แต่ความเป็นจริงก็ไม่น่าใช่ โอเคครับไปกันต่อ ตรงนี้มีของ เฮ้ย เสียงมันอยู่ข้างหลัง ดีป้า สวัสดีป้า หัวแตกไปแล้ว หัว อุ้ย กระสุนหมด วาย ใช้สนายยิงก็ได้นะครับ แต่ผมจะเปลืองกระสุน ผมจะหาเรื่องเปลืองกระสุน ถามจริงไม่ตายมั้งเหรอ อยากรู้ปืนพกมันจะแรงสักขนาดไหน ก็ฆ่าได้เนี่ยแต่ใช้กระสุนเยอะเฉย เห็นปะกระสุนเดี๋ยวเราก็ต้องได้อีกอะ ยาเราก็ต้องได้อีกอะ เยอะจริงๆ โอเค เรียกเอลลี่มา มาแล้วแม่สาวน้อย I yes stop กระเด็นเลยเชี่ย โอเค มาถึงไหนแล้ววะ ถึงยัง ก็ไม่เข้าใจเลยกระไดก็มี ทำไมมึงไม่ปีนลงมา ทำไมต้องให้กูรอรับ ซึ่งปีนลงมาก็ได้มั้ง ไม่ต้องให้รอรับหรอกโอ้โห เพื่ออะไรวะแอลลี่ ถามจริง โอเค ไปแอลลี่ มีประโยชน์ก็ครั้งนี้แหละ อยู่น้ำขอกินน้ำแป๊บนึงนะครับ
I opened it, Leon.
ฉันเปิดประตูแล้วนะลีออน โอเค มาผมนะ โอ้ ลีออนฉันมีข่าวร้ายมาบอก
Leon, I have some bad news.
I'd rather not hear it.
ข่าวร้ายอะไร
Well, I'm afraid I have to tell you anyway.
พอที่ฉันส่งไปรับ เกิดมีอาการคว่ำ
We've lost contact with the chopper. Someone must have shot it down, though we can't determine who.
คือล่วงไปแล้ว
Great.
อ่าฮะ
We're prepping another chopper for you.
เดี๋ยวเธอไปรอฉันที่ หน้าปราสาท
Meanwhile, I want you to head towards the extraction point.
มันเป็นลานกว้าง เธอรอฉันอยู่นั้นเดี๋ยวฉันจะส่งฮอไปรับอีกที โอเค อือหือไม้เต็มเลย
What are we gonna do, Leon?
เราทำไงกันดีลีออน
Hate to say it, but we're sandwiched all right. Quick, in that cabin!
ไม่ต้องห่วงเข้าไปในบ้านหลังนั้น เข้ามาหายืนรออะไรข้างนอกอะหยิบไม้แล้ว
Leon!
ลีออน รับไม่ได้โดนหัวทำไงวะ
Small world, eh?
ว้าวสะพ้ายกันจริงๆฉันคงไม่ต้องเดาแล้วแหละว่า
Well, I see that the president's equipped his daughter
ผู้หญิงที่สวยงามขนาดนี้เธอเป็นใคร
with ballistics, too.
How rude!
กล้าพูดแบบนี้กับผู้
And I don't believe there's any relevance with my figure and my standing.
หญิง
Who are you?
นายเป็นใคร
Oh, excuse me, Your Highness.
อ๋อฉันลืมแนะนำตัวไปซะสนิทเลย
Perhaps the young lady
ผม ชื่อลุยเซล่า
might want to introduce herself first before asking someone his name.
Her name's Ashley Graham, the president's daughter.
ฉันชื่อแอช ลีย์เกแฮม
Is she... well, you know.
เหมือนจะเคยได้ยิน
Don't worry. She's cool.
Eh, never mind. There's supposed to be some kind of obvious symptom before you turn into one of them anyway.
Look!
นั่น
Ashley, upstairs!
แอลลี่ ขึ้นไปแอบก่อน
Okay,
โอเค
it's game time.
เกมเริ่มแล้ว อีกเกมจ่าย เกมหาแล้ว เกมหาอะไรล่ะลุยส์กูพาเพื่อนมาหา ออกไปทักทายหน่อยสิ กูดันก่อนเลย ความจริงไม่ต้องดันก็ได้ จะดันเล่นไว้เฉย ไปขึ้นข้างบนก่อนนะลุย รอแป๊บ ระเบิดมือ เรียบร้อยระเบิดไฟ ว้าย เต็ม อันนี้มาผสมนี้ กระเป๋าโล่ง แต่กระสุนไม่โล่งเลย เคลียร์ไปเลยครับไม่ต้องห่วง ลุยให้กระสุน แค่นี้กูก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว เกือบโดน โอ้สองตัวเลยวะเดี๋ยวค่อย เวนแตกไป อ่ะให้กระสุนขยันให้กระสุนซะด้วย อ่ะมึงรับมือได้แหละ มึงคงรับมือได้แหละ เสียงกระสุนมึงเหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจเลย วายโดนจับ โอเคปรสิตสองตัว งอกเลย งอกแล้วก็ไป อย่าเข้ามาบ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับพวกมึง ยิ่งมีปรสิตด้วยกูยิ่งไม่ต้อนรับเข้าไปใหญ่
Use this.
ขยันให้กระสุนซะด้วย
Leon, upstairs!
ดีออนขึ้นข้างบน ไม่ต้องบอกกูก็รู้ จุดยุทธศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์ กระเด็นไป เผารวม ควักสไนมาทำไม ไปลงไปไม่ให้ขึ้น โอ้ย ไม่ให้ขึ้น มึงทำไมล่ะเฮ้ย หวัดดีลุง ไป ไปลงไป ลงไป ไม่ขึ้น เอ๊ะตัง ไปขึ้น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  หัวแตกเรียงตัว
Who's this?
ให้กระสุนอีกแล้วเลย ขยันให้นะหลุยส์กระสุนเยอะ
Thanks, Leon.
ไม่เป็นไร นะ เสียงเหมือนมาข้างหลัง เชี่ยละ โอ้ยโดนหน้ากูเต็มๆเลย เออกูโอเคอยู่ เตะไม่ถึงว่ะ ขาสั้นไปลีออน ครับ ขึ้นมาหมดมา ขึ้นมา มาตีกูเหรอ แตกเรียงตัว
Man, this never
เอ้า จบแล้ว อะไรแหวะ part นี้สั้นจัด
Looks like they're backing off.
เหมือนมันจะกลับกันไปหมดแล้วล่ะ
So, what do we do now?
งั้นเหรอ
The bridge I crossed to get here is out, so I guess we have no choice but to keep moving.
เอาไงต่อดีล่ะ ฉันต้องออกไปที่หน้า ปราสาทแล้วก็ขึ้นหอกลับ
I forgot something.
งั้นก็โชคดีนะ
You guys go on ahead.
ฉันมีธุระที่ต้องไปทำ
Louis.
ลุยส์ จบง่ายๆ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็ จบ part แล้ว ก็จบแล้วอะ แค่นี้